เติมยังไงก็ได้กูไม่ได้ขอตังใคร เกลือในตัวกูเองกูทำให้แม่หนักใจ ของที่อยู่ในคลังนะให้มันเตือนมึงไว้ รีบหาตังค์มาเปิดจะได้มีของทองใช้ Yeah you know it yeah you know it มึงก็รู้ต้องเติม เงินไม่พอเงินไม่พอก็ทำงานเสริม Yeah you know it yeah you know it รีบหาตังค์มาเติม เกลืออีกแล้วก็เกลืออยากได้แต่ของเดิมเดิม กูเตรียมเงินมา กูเตรียมเงินมาโคตรบานมันถึงเวลา ได้ของที่กูต้องการโชคชะตา มันก็มีส่วนเกี่ยวเพราะถ้าไม่มี มึงก็หมดตูดลูกเดียวกูโทษ GM โทษ GM ช่วยปรับ rate ให้ที skin ซ้ำสติกเกอร์เอาออกคงจะดี ขอ skin ม่วงและทองกูเอาแต่ของสำคัญ เกลือไม่เกลือเสียเท่าไรกูรู้มันแล้วแต่กรรม เมื่อก่อนกูเติมเท่าไรตอนนี้ก็ยังไม่เปลี่ยน ถ้าเพื่อนมันล้อว่าเกลือก็ซัดมันด้วยสันปืน มึงไม่มีวันจะได้ถ้าเกิดว่ามึงไม่เสี่ยง ถ้าย้อนเวลากลับไปกูก็จะเปเหมือนเดิม เส้นทางของคนสายเติม กินมามาสิ้นเดือนเอาลังมามามาเป็นเพื่อน เติมด้วยเงินกูเองกูไม่ได้ขอใครเติม ถ้าใช้เงินไม่พอมึงก็แค่ทำงานเสริม แม่ก็เอาแต่บนมามึงเติมเหียไรจัง ข้าวไม่มีจะแดกก็ยังเติมไปไม่ยัง Yeah you know it yeah you know it มึงก็รู้ต้องเติม เงินไม่พอเงินไม่พอก็ทำงานเสริม Yeah you know it yeah you know it รีบหาตังค์มาเติม เกลืออีกแล้วก็เกลืออยากได้แต่ของเดิมเดิม
ทำไมได้แต่ขอเดอเดอวะกูอยากได้ขอทอเติมไปพาแล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะออกขอทอให้กูฮะ
เติมยังไงก็ได้กูไม่ได้ขอตังค์ใคร เกลือในตัวกูเองกูทำให้แม่หนักใจ ของที่อยู่ในคลังนะให้มันเตือนมึงไว้ รีบหาตังค์มาเปิดจะได้มีของทองใช้ Yeah you know it yeah you know it มึงก็รู้ต้องเติม เงินไม่พอเงินไม่พอก็ทำงานเสริม Yeah you know it yeah you know it รีบหาตังค์มาเติม เกลืออีกแล้วก็เกลืออยากได้แต่ของเดิมเดิม กูเตรียมเงินมา กูเตรียมเงินมาโคตรบานมันถึงเวลา ได้ของที่กูต้องการโชคชะตา มันก็มีส่วนเกี่ยวเพราะถ้าไม่มี มึงก็หมดตูดลูกเดียวกูโทษ GM โทษ GM ช่วยปรับ rate ให้ที skin ซ้ำสติกเกอร์เอาออกคงจะดี ขอ skin ม่วงและทองกูเอาแต่ของสำคัญ เกลือไม่เกลือเสียเท่าไรกูรู้มันแล้วแต่กรรม เมื่อก่อนกูเติมเท่าไรตอนนี้ก็ยังไม่เปลี่ยน ถ้าเพื่อนมันล้อว่าเกลือก็ซัดมันด้วยสันปืน มึงไม่มีวันจะได้ถ้าเกิดว่ามึงไม่เสี่ยง ถ้าย้อนเวลากลับไปกูก็จะเปเหมือนเดิม เส้นทางของคนสายเติม กินมามาสิ้นเดือนเอาลังมามามาเป็นเพื่อน เติมด้วยเงินกูเองกูไม่ได้ขอใครเติม ถ้าใช้เงินไม่พอมึงก็แค่ทำงานเสริม แม่ก็เอาแต่บนมามึงเติมเหียไรจัง ข้าวไม่มีจะแดกก็ยังเติมไปไม่ยั้ง Yeah you know it yeah you know it มึงก็รู้ต้องเติม เงินไม่พอเงินไม่พอก็ทำงานเสริม Yeah you know it yeah you know it รีบหาตังค์มาเติม เกลืออีกแล้วก็เกลืออยากได้แต่ของเดิมเดิม
ทำไมได้แต่ขอเดอเดอว่ากูอยากได้ขอทอเตอไปพาแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะออกขอทอให้กูฮะ
เติมยังไงก็ได้กูไม่ได้ขอตังค์ใคร เกลือในตัวกูเองกูทำให้แม่หนักใจ ของที่อยู่ในคลังนะให้มันเตือนมึงไว้ รีบหาตังค์มาเปิดจะได้มีของทองใช้ Yeah you know it yeah you know it มึงก็รู้ต้องเติม เงินไม่พอเงินไม่พอก็ทำงานเสริม Yeah you know it yeah you know it รีบหาตังค์มาเติม เกลืออีกแล้วก็เกลืออยากได้แต่ของเดิมเดิม กูเตรียมเงินมากูเตรียมเงินมาโคตรบานมันถึงเวลา ได้ของที่กูต้องการโชคชะตา มันก็มีส่วนเกี่ยวเพราะถ้าไม่มี มึงก็หมดตูดลูกเดียวกูโทษ GM โทษ GM ช่วยปรับเรทให้ที skin ซ้ำสติกเกอร์เอาออกคงจะดี ขอ skin ม่วงและทองกูเอาแต่ของสำคัญ เกลือไม่เกลือเสียเท่าไรกูรู้มันแล้วแต่กรรม เมื่อก่อนกูเติมเท่าไรตอนนี้ก็ยังไม่เปลี่ยน ถ้าเพื่อนมันล้อว่าเกลือก็ซัดมันด้วยสันปืน มึงไม่มีวันจะได้ถ้าเกิดว่ามึงไม่เสี่ยง ถ้าย้อนเวลากลับไปกูก็จะเปเหมือนเดิม เส้นทางของคนสายเติม กินมามาสิ้นเดือนเอาลังมามามาเป็นเพื่อน เติมด้วยเงินกูเองกูไม่ได้ขอใครเติม ถ้าใช้เงินไม่พอมึงก็แค่ทำงานเสริม แม่ก็เอาแต่บนมามึงเติมเหียไรจัง ข้าวไม่มีจะแดกก็ยังเติมไปไม่ยั้ง Yeah you know it yeah you know it มึงก็รู้ต้องเติม เงินไม่พอเงินไม่พอก็ทำงานเสริม Yeah you know it yeah you know it รีบหาตังค์มาเติม เกลืออีกแล้วก็เกลืออยากได้แต่ของเดิมเดิม
ทำไมได้แต่ขอเดอเดอว่ากูอยากได้ขอทอเตอไปพาแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะออกขอทอให้กูฮะ
เติมยังไงก็ได้กูไม่ได้ขอตังค์ใคร เกลือในตัวกูเองกูทำให้แม่หนักใจ ของที่อยู่ในคลังนะให้มันเตือนมึงไว้ รีบหาตังค์มาเปิดจะได้มีของทองใช้ Yeah you know it yeah you know it มึงก็รู้ต้องเติม เงินไม่พอเงินไม่พอก็ทำงานเสริม Yeah you know it yeah you know it รีบหาตังค์มาเติม เกลืออีกแล้วก็เกลืออยากได้แต่ของเดิมเดิม กูเตรียมเงินมา กูเตรียมเงินมาโคตรบานมันถึงเวลา ได้ของที่กูต้องการโชคชะตา มันก็มีส่วนเกี่ยวเพราะถ้าไม่มี มึงก็หมดตูดลูกเดียวกูโทษ GM โทษ GM ช่วยปรับ rate ให้ที skin ซ้ำสติกเกอร์เอาออกคงจะดี ขอ skin ม่วงและทองกูเอาแต่ของสำคัญ เกลือไม่เกลือเสียเท่าไรกูรู้มันแล้วแต่กรรม เมื่อก่อนกูเติมเท่าไรตอนนี้ก็ยังไม่เปลี่ยน ถ้าเพื่อนมันล้อว่าเกลือก็ซัดมันด้วยสันปืน มึงไม่มีวันจะได้ถ้าเกิดว่ามึงไม่เสี่ยง ถ้าย้อนเวลากลับไปกูก็จะเปเหมือนเดิม เส้นทางของคนสายเติม กินมามาสิ้นเดือน เอาลังมามามาเป็นเพื่อน เติมด้วยเงินกูเองกูไม่ได้ขอใครเติม ถ้าใช้เงินไม่พอมึงก็แค่ทำงานเสริม แม่ก็เอาแต่บนมามึงเติมเหียไรจัง ข้าวไม่มีจะแดกก็ยังเติมไปไม่ยั้ง Yeah you know it yeah you know it มึงก็รู้ต้องเติม